มาแล้วครับอาจารย์ณรงค์ท่านวิ่งนำหน้ามานะครับท่านจะเก็บภาพอันสวยงามนี้ไว้ ท่านมารอแล้วนะครับตอนนี้ นำหน้ามานะครับก็คือกำนันบงหงกัดตา เจ้าของตำบลเขาพระ ท่านเดินนำหน้ามาเลยนะครับ แต่งตัวกันเหมือนชาวบ้านกันทั้งหมดนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ ทุกท่านก็คงใส่ เสื้อแบบชาวนาแต่งกายแบบชาวนากัน นะครับกองยาวของโรงเรียนวัดกุฎเทียนนะครับทราบว่า สภาวัฒนธรรมนั้นได้ เอาไปมอบให้กับโรงเรียนวัดกุฎเทียน เพื่อจะให้เด็กๆนั้นรู้ว่า คุณค่าของดนตรีไทย นะครับเป็นยังไงก็จะได้รู้กันเอาไว้ฝึกสอนให้เด็กนะครับ
นะเล่าอีก2 โลอีก นะ บอกให้ได้ว่ามือดันขึ้นหน่อยนึงนะมันหนักมือดันขึ้น
นะครับขบวนนำหน้าหาบคอนนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากโรงเรียนวัดกุฎเคียนนะครับโรงเรียนวัดกุฎเคียน ท่านผู้อำนวยการวิชัยแก้วสุวรรณนะครับท่านนำ นักเรียนนั้น ได้ นำกองยาวมานำหน้าขบวนหาบคอนนะครับ นะครับขบวนนะครับ ครับ ไม่ต้องส่งมาสองดอกแล้วก็สองดอก ถ้าดอกช้าเดี๋ยว